ดูเรื่องที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจและตั้งคำถามว่ามันทำได้เหรอ
ค่ะ
ในเพจ Red Skull นะครับเขามีการโพสต์ เรื่องของคนที่ใช้บริการเครื่องบิน เดินทางจากเชียงราย แล้วพบว่ามีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่บนเครื่อง
อุ๊ย
สูบบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องบิน
บนเครื่องบินสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้เหรอไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ มันไม่ได้สิใช่ไหมเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะครับ ล่าสุดทางผอ.สนามบินแม่ฟ้าหลวงเปิดเผยแล้วว่าเดี๋ยวจะประสานงานกับสายการบินเพื่อนำตัวผู้โดยสารรายนี้มาดำเนินคดี เอาไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะครับ
โอ้โฮนี่นั่งสูบอย่างงี้เลยอะ
นี่ พ่นควันกันแบบนี้เลย
เออโอ้โฮแล้วคนข้างๆทำยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
นั่นน่ะสินะฮะนี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งกำลังแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าขณะอยู่บนเครื่องบินนะครับมีการแอบเปิดแมสเพื่อสูบบุหรี่ไฟฟ้าหลังจากนั้นก็มีการดึงแมสลงมาปิดแล้วก็พ่นควันนะฮะพยายามที่จะให้ควันมันไม่ออกไปไหนซึ่งโพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์มีการแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะครับอย่างเช่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์ควรจะแจ้งลูกเรือตอนนั้นเลยนะครับ
อืม
ให้มาจัดการหน่อยเพราะมาโพสต์คลิปทีหลังเนี่ยมันไม่ช่วยอะไร
เออเขาไม่ได้แจ้งลูกเรือหรือยังไงนะหรือว่าลูกเรือที่อยู่บนเครื่องตอนระหว่างเดินตรวจดูผู้โดยสารเขาไม่เห็นหรือเปล่าคะว่ามีคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะ
นั่นน่ะสิ ครับ ครับแล้วก็ถามว่าทำไมคนนั่งข้างๆทำไมถึงนั่งเฉยๆนะฮะก็บอกว่าแค่หยิบขึ้นมาเห็นว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องโวยวายแล้วนะเพราะผิดกฎเนี่ยนะครับเรื่องของผิดกฎหมายเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ดีต้องห้ามบุคคลนี้ขึ้นเครื่องสัก10 ปีนี่หลายคนก็มีการสะท้อนความเห็นแบบนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนักข่าวก็เลยสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางด้านของนาวากาศตรีสมชนกเทียบเทียมรัตน์นะครับเทียมเทียบรัฐขออภัยท่านเป็นผอ.ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายได้รับข้อมูลแบบนี้ครับว่าตัวท่านเนี่ยได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจากทางเจ้าหน้าที่แล้วก็รับทราบข่าวจากที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลแล้วนะครับกับคำถามที่ว่าแล้วทางสนามบินปล่อยให้หลุดขึ้นเครื่องได้ยังไง
อืม เออปกติมันต้องผ่านเครื่องสแกนก่อนนะพี่อาร์ม
ต้องตรวจก่อนถูกไหม
แล้วยิ่งไปเจอเป็นบุหรี่ไฟฟ้าถ้ามันเห็นอยู่ในเครื่องสแกนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องให้เอาออกทันทีเลยนะคะ
ถ้าเป็นวัตถุต้องห้ามที่ไม่ควรเอาขึ้นเครื่องถูกไหมครับก็ต้องบอกว่าทางท่าอากาศยานมีหน้าที่ในการตรวจค้นด้านความปลอดภัยก็คือจะตรวจค้นวัตถุต้องห้ามที่จะนำไปสู่การก่อเหตุการณ์ร้ายแรงบนเครื่องบินอย่างเช่นวัตถุระเบิดอาวุธปืนมีดหรือว่าวัตถุต่างๆที่ผู้ร้ายเนี่ยอาจจะขึ้นไปก่อเหตุบนเครื่องนะครับส่วนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายในกระบวนการตรวจค้นของทางท่าอากาศยานนะครับมีโอกาสที่บุหรี่ไฟฟ้าจะหลุดรอดขึ้นไปบนเครื่องได้เพราะไอตัวเครื่องบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
มันทำจากพลาสติกไงคุณเฟิร์นท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้นะครับบางครั้งผู้โดยสารมีการเก็บไว้ติดตัวแต่ถ้ามีการตรวจพบเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าจะทำการตรวจยึดแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีความผิดตั้งแต่นำเข้ามาในประเทศแล้วนะครับ
คือต่อให้เก็บไว้ในกระเป๋านะปกติแล้วตัวเราเนี่ยถ้าเราเก็บอะไรไว้ที่ตัวเจ้าหน้าที่เขาต้องมีเครื่องสแกนต่างหากไงจำได้ไหมที่มันเหมือนเป็นไม้สแกนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วพอค้นตัวแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไม่อนุญาตให้นำขึ้นเครื่องนะคะ
ต้องเก็บไว้นะ เพราะฉะนั้น
แสดงว่ามันเป็นช่องโหว่ในการตรวจสอบตรวจค้นของทางท่าอากาศยานเองด้วยหรือเปล่านะ
ต้องกลับไปดูนะว่ากระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนนะครับทางด้านของนาวากาศตรีสมชนกยังบอกเพิ่มเติมว่าการสูบบุหรี่บนเครื่องบินมีความผิด2กฎหมายหลักนะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุขอันนี้เป็นความผิดตามพรบการสูบบุหรี่ซึ่งการเดินทางสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารอาคารผู้โดยสารหรือแม้แต่บนเครื่องบินเนี่ยห้ามสูบบุหรี่นะครับความผิดอีกอย่างหนึ่งคือพรบความผิดบางประการต่อการเดินอากาศ
ค่ะ
ข้อห้ามการสูบบุหรี่บนเครื่องบินเพราะอาจก่อให้เกิดความรำคาญแก่คนที่อยู่บนเที่ยวบินนะครับผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ความผิดของการสูบบุหรี่บนเครื่องผิด2กฎหมายหลักๆครับกฎหมายแรกก็คือของกระทรวงสาธารณสุขก็คือพรบที่ห้ามสูบบุหรี่ซึ่งในการเดินทางสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถประจำทาง อาคารผู้โดยสารหรือแม้แต่บนเครื่องบินนะครับห้ามสูบบุหรี่นะครับห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้คือเพราะอันนี้เป็นกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับกฎหมายที่2คือพระราชบัญญัติความผิดบางประการต่อการเดินอากาศข้อห้ามการสูบบุหรี่บนเครื่องบินนะครับ
เข้าความผิด2กฎหมายนะครับขณะที่ผอ.สมชนกเองก็บอกเพิ่มเติมว่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดทางท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงทราบแล้วนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสายการบินอะไรและขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปประสานกับสายการบินเพื่อให้ติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้แล้วยืนยันชัดเจนว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องบินผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเห็นมีคนลักลอบนำขึ้นเครื่องแล้วมาสูบแบบโจ๋งครึ่มแบบนี้เนี่ยก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ